อ่ามันนับทำแล้วค่ะ มันทำงานแล้ว รู้ได้ไงเนี่ยตัวเลขขึ้นแล้วค่ะ นักศึกษาสามารถเอ่อลองดูนะคะเนี่ยเราอันนี้เราทำงานด้วยด้วย Loom บนเดสก์ท็อปนักศึกษาก็เปิดเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม Loom บนเดสก์ท็อปก็จะดีดีดีกว่าเอ่อ Loom ไลเอ่อลง library ตรงที่นักศึกษาสามารถไปที่ไหนก็ได้ เช่นนี่ฮะเปลี่ยนหน้าต่างเป็น Facebook นะคะ ไปได้หมดเลย ไม่ปิดกั้นนะคะ เห็นไหมฮะไม่ปิดกั้น ใครอยากจะทำทำงานด้วยเดสก์ท็อปมันดีดีกว่าหน้าหน้าเว็บที่เราขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถเนี่ยเช่นเราจะเข้าไปที่ Microsoft นะคะ เห็นไหมคะ มันก็ยังอัดวิดีโอให้เราไปนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือตรงนี้มาให้เรา เห็นไหมคะ เป็นเครื่องมือหยุด stop record หรือจะ pause หรือ cancel นะคะ แต่ดินสอไม่ได้นะ ดินสอต้องเสียตังค์นะคะ อันนี้ก็นักศึกษาก็ไปเล่นได้เนี่ย อย่างต้า เมื่อเช้าต้าส่งมาเนี่ย ต้าเป็นวิธีการอัดแบบวิธีที่หนึ่ง เดี๋ยวถ้าต้าไปฝึกวิธีที่สองต้าก็สามารถเนี่ยฮะ เช่นเราอยากจะมาทำ redeem นะ เนี่ย อย่างเช่นคุณเล็กจะสาธิตวิธีเอ่อเอา redeem มาได้โค้ดมาแล้ว เอา redeem มาใส่นะคะ แล้วก็กด redeem นักศึกษาก็จะได้ redeem เพิ่ม อ่ะ คราวนี้คุณเล็ก stop เลยนะคะ จบละ